สบายดี บรรยากาศยามเช้าเด้อ ฝนตกอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกตั้งแต่ตอนตี 3 หากะหยุด เปียกเป้เบิด ใบไม้ก็หล่น หมากเดื่อนี่แหละ ใบหมากเดื่อนี่แหละ ตัดลงครึ่งหนึ่งนะ ตัดลงครึ่งหนึ่ง ถิ่มให้มันต่ำๆ บางนะ ตกลงหล่นลง แต่ใบไม้เปื้อน เปื้อน ทางออกก็เปื้อนนะเด้ ขี่รถออกไปก็เป็นตาย้านล้มนะ มันขี้ตมขี้ดินดากมันลื่นนะ เบิ่งดีกว่าทางฮะ เละเปะปะ โอ้ ดินดากเปื้อนออกไปนี่ก็ได้ มานี่ก็บ่มีหยังให้ลูกหลานกิน สิเฮ็ดหมี่ สิลวกหมี่ให้เพิ่นกิน อุ่นท้อง นี่ก็ดังไฟกะหน้า เพิ่นสิแกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ไว้แต่คืน เพิ่นว่าเพิ่นสิแกง ก็ติดไฟไว้ให้เพิ่น ไก่ก็ยังส่ำนี้ ยังไก่หกโต ไก่ก็เสีย เขาลักพี่น้องเอ้ย นี่ ไก่แม่สาวของแม่มอนนี่ เขาเจ้าบ่เห็นดอก มันบ่ได้นอนคอกนั่นเด้ ตัวนี้เหลืองๆ นะ มันนอนป่า ซุมนี้ตินี่ สี่โตนี่ นอนคอกนี่ ย่านมันเสียนี่ เนี่ย แม่ดำตัวหนึ่งก็พอ สองโตนี่มันนอนป่าเนี่ย เขาบ่เห็นนี่ มันนอนคอกเลย เสร็จระวังเด้อ เจ้าระวังเลยเด้อ นอนเด้อ
นอนนอก
ยังแต่ไก่ผู้ซ้ำนี่
นี่ไก่แม่หมอก ไก่แม่ขาวหมอก มีสองตัวนี่
ตัวหนึ่งมันไข่บ่ตัวหนึ่งนะ
ตัวหนึ่งของแม่มัน แต่ลูกมัน
เออ ตัวมันไข่แม่มันบอกเขาเอาทั้งแม่ทั้งไข่นะ โอ้ยเนาะ ไข่ได้หน่วยบักใหญ่แต่เสียดาย โพด ระวังนอนกลางค่ำกลางคืน พังแน่ ในไสเขาเปิด เขาในไสบ่เขาเปิด
มาพี่ มาพี่
โอ้ย เฮ้ย เขาเปิดเขาทางหลัง
เปิดเขาก็หมุนเข้ามาโลด
โอ้
เก่งขนาดนี้ เห็นบ่
ทางนั้นบ่ ทางในพุ้นบ่
เคยมาเอาสองเทื่อแล้วได้
โอ้ย เนาะ หาหนามไปทึบใส่ดีๆ นี่เด้อ ตาย ตาย ตาย
บ่ย้านได้ไหมเฒ่า
สั่งกระเดียกกระโดด
บ่ย้านหนามเลย
หนามมันก็บ่ย้านนะคนเนาะ จักสิเฮ็ดได้ใด
บ่ย้าน
โอ้ย ฮั้วตะหน่างก็ยาก ฮั้วไปได้ก็บ่ได้ดอกพี่น้อง คนที่อยากขึ้น อยากเอา นี่นะ นี่มันก็ปีนขึ้นได้คือกัน อันนี้ก็ได้นี่ มันเหยียบขึ้นเลย ส่ำตะหน่างนะ มันบ่ได้ย้าน บันไดเหล็กเพิ่นเอาไว้อยู่ในนี่ก็เขาลักเอาไปพี่น้อง บันไดก็ได้ สั้นไว้อยู่นี่แหละเขาเอานี่ แม่นบ่ นี่ เดี๋ยวของตาอ้นว่าบันไดเหล็กก็เขาลักว่าซั่น เออ
ตาอ้นน้อยยืมไป
อยู่เฮือนไผ
เฮือนตาอ้น
เฮือนอ้นน้อย เออ อย่าดอกสัน เดี๋ยวว่าเขาเอาไปบันไดนั่นก็ได้
ลักแต่ไข่กับไก่
แต่ไข่กับไก่กับไก่พ่อเฒ่าวัน เขาเอานะ ไก่พ่อเฒ่าวันก็จนหมดเป็ดอีกพร้อมบ่ โอ้ยเนาะ อันตรายเด้อ ระวังรถรางนะ มา มาพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ วันนี้เด้อ มาแต่เฮือนนางอ้นแล้วก็เข้าครัว ปิ้งปลานิล ลวกผัก แจ่วมะเขือเล่น นั่นก็อ่อมขี้เหล็กเมื่อคืนนี่แหละ มา แซ่บๆ นำกันเด้อ มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน สวยแหละ กินข้าวสวย อย่าว่ากันเด้อ ใส่ส่งขายาวมื้อนี้ <laughs> ใส่ส่งขายาว กินข้าว อ่อมขี้เหล็กนี่อุ่นยามมื้อเช้าแฮงแซ่บ มา มา เอฟซี หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ ลูกหลาน เพื่อนมิตรสหาย มาเด้อ มาเด้อ รุ่นเอื้อย รุ่นน้อง รุ่นลูก รุ่นหลาน <laughs> มา แซ่บ อยู่บ้านแม่เฮา กินข้าวเหนียวจ้ำปลาแดก <laughs> กินแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง อาหารลาวๆ อาหารอีสานบ้านเฮา กินในนี่ก็สุดยอดแล้ว อาหารโปรดแม่มอนในแบบนี้นะ ปลานิลส่ำนี้พอดีปิ้ง ใหญ่หลายก็บ่คัก บ่มักตัวใหญ่ เอาตัวส่ำนี้พอดีปิ้ง บดแดด บดแดด คือฝนสิตก จักหน่อยจั่งกิน ข้าวเย็นก่อน ข้าวยังฮ้อนอยู่ มีบ่น้ำนมหั่น ดูดจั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 ด เฒ่ายังกินนมแม่ อันนี้แหละสัตว์เนาะพี่น้อง บ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์ คนก็คือกัน ลูกใหญ่ยังให้กินนม มันแพงลูก ลูกอยากให้กิน แฮน นั่นนี่แหละ มีบ่มีก็แฮน ดูดนมละล่ะ ไล่บ่วิดบ้าน ไล่บ่วิดบ้านมันก็มาอีกคือเก่า ไปลงท่งนามันจะขึ้นมา เบิ่ง เส้นเล่น อย่าเส้นเล่น อย่าเส้นเล่น ซังแมงวัน ฝนตกแล้วก็มีแมงวัน แต่น้ำ งานคลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ช่องแม่หมอน พากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย